อืม
ครับ
แต่ก็ต้องปั่นรถจักรยานแบบนี้คุณ ทีนี้ระยะทางที่แกทำมาหากินคือขายลอตเตอรี่มันได้แค่ระยะทางรถจักรยานไปถึง
อ๋อครับ
แกก็เลยยื่นญัตติอันนี้เข้าสภาฮะเพื่อจะขอเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วง แบบคนพิการ
ครับ
นะซึ่งสภาปรากฏว่าสภารับเรื่องนี้เข้าในการพิจารณาชาวบ้านทั้งหมดร่วมจะช่วยแกแล้ว
อืมครับ
นะครับแต่ว่าญัตตินี้ต้องต้องเป็นการประชุมสามัญคราวหน้า
อืม
นะครับแล้วไม่รู้จะออกยังไงผมก็ไม่ทราบเพราะว่าหลักการจะไม่ช่วยทันที ถ้าผมประสานงานขอเงินมาช่วยผู้หญิงคนนี้ทีเดียวจบ
มันง่ายอยู่แล้วถ้าเราจะไปตรงๆแต่ว่าต้องให้ชาวบ้าน
ไม่เอาอะ ชาวบ้าน ใช่หลักการ
ช่วยกันดูแลในสภาด้วยกันเอง
ใช่ ต้องพึ่งพาตัวเองหลักการนะประชาธิปไตยในกำมือขั้นแรกคือคุณต้องมีเสรีภาพก่อน
อืม
มีเสรีภาพก็แปลว่าคุณต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้ก่อน
ครับ
นะพอพึ่งพาตัวเองได้ทีนี้แหละครับคุณจะเป็นเจ้าของประเทศละ
อืม
นะเพราะฉะนั้นตอนนั้นตรงนี้เราก็ประกาศไปก่อนตอนนี้นะทางผ่านสามแยกปากแมว
ครับ
ว่าถ้าเกิดว่ามีใครมีไอเดีย
อืม
ไม่ต้องการเงินนะต้องการไอเดียต้องการคนนะ
ครับ
คือสภาเนี่ยปัญหาใหญ่นะคนเยอะปัญหาเล็กนะ คนน้อยปัญหาใหญ่นะ
อ่าใช่ ใช่ใช่เออ
ทีนี้ตอนนี้เราเอาเรื่องนี้มาผ่านรายการสามแยกปากแมวของผู้หญิงคนนี้ขอรูปอีกทีนะ
ครับ
ถ้าใครมีไอเดียเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์หรือมีมอเตอร์ไซค์เก่าจะบริจาคหรือมีความรู้ด้านการทำตรงนี้นะฮะช่วยติดต่อมาหน่อยฮะที่น้ำน้ำดื่มมิสดีนะฮะ
อืม
ศูนย์แปดเจ็ดเก้าสามแปดสี่สามสามสาม
นะบอก
เจตนาก็คือจะทำไปขายสลากกินแบ่งนี่แหละใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะก็เราต้องการความรู้จากคุณนะ
ครับ อืม
เราไม่ต้องการเงินจากคุณนะต้องการคนนะคนที่มีความรู้ด้านนี้มามาหน่อยสิครับว่าทำยังไงคุณใช้ความสามารถของคุณอ่ะแล้วใครที่มีมอเตอร์ไซค์เก่าๆเอาอันนี้บริจาคได้
ครับ เออ
ของเราไม่ใช้
ครับ
นะแล้วพี่น้องมารวมกันแล้วเดี๋ยวมันจะประกอบกันเป็นคันให้พี่คนนี้โดยไม่ต้องไปพึ่งพาใคร
อืม
นะพึ่งพาประชาชนด้วยกันเองนะนี่คือหลักการของสภาบ้านอ้าวไปอีกที่หนึ่งฮะปรากฏเห็นไหมงานเยอะ
ครับ
ผมหายไปสัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะ
เป็นงานที่ภาคภูมิใจคุณโด่งผมคิดว่านะใช้ได้เลยนะ
มันคืบหน้านะคืบหน้านะ อ่านี่นี่เนี่ยเมื่อกี้โทษนะเมื่อกี้สภาบ้านกวางอันนี้
บ้านกวางครับ
อันนี้คงจะเป็นปางเคาะแล้วครับทีนี้เอ้ยไม่
ก็ อ่าครับบ้านปางเคาะ
โทษทีฮะ
ตำบลไทรย้อยอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ใช่ไหมฮะ
ผมผิดเองผมผิดเอง อันนี้ปางเคาะ
เรื่องเอ่อมีญัตติใหญ่เรื่อง สิทธิ
ที่ดินทำกิน
ที่ดินทำกินทับป่าสงวน
อ่า
อืม
นี่แพร่ฮะ
ครับ
แพร่นี่เรื่องมโหฬารเลยครับ <laughs> ไม่ใช่เรื่องเล็กๆญัตติเดียวฮะ
อืม ครับ
คือชาวบ้านนี่มีมีพื้นที่อยู่ในเขตป่าสงวนนานแล้ว
อุ้ย
ขณะนี้เขาก็ทำกินกันอยู่ไม่ใช่เขตป่าเสื่อมโทรมแล้วนะแต่ยังไม่มีการออกโฉนดครับแต่พื้นที่มันออกไม่ได้เพราะมันติดกฎหมายป่าสงวนไง
ครับ อ่าใช่
ขณะนี้เขาก็ตกลงกันว่าจะทำหนังสือยื่นแล้วล่ะครับสามส่วนคือยื่นผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
แล้วก็ยื่นสำนักนายกแล้วก็ยื่นมหาดไทย
ครับ
สามที่แล้วก็ยื่นท่านสสในพื้นที่ด้วยนะครับ
อืม
ก็ทั้งหมดสี่ที่ก็เพื่อจะตามเรื่องนี้ปรากฏไปสืบมาท่านสสในพื้นที่ก็ดำเนินบางส่วนอยู่แล้ว
ครับ
นะชาวบ้านตรงนี้ก็ยื่นซ้ำเข้าไปเพื่อจะบวกกับที่ท่านสสท่านทำอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
รู้สึกจะเป็นท่านสสแพร่ใครนะท่านอภิอภิญญากุลนะใช่ไหม
เอื้อวิญญากุล
ใช่ไหมฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะสสแพร่นะ
จำคุณวรวัฒน์
วรวัฒน์เอื้อพิญญากุล
เอื้ออภิญญากุล นะฮะก็ตรงนั้น
อ่าครับ
ก็ทีนี้ก็จะทำหนังสือยื่นกันไปปลายเดือนนี้นะครับ แล้วว่าส่วนหนึ่งเนี่ยชาวบ้านก็บอกว่าการไปยื่นหนังสือเอาไงดี
อืม
ถามสภานะจะให้กรรมการไปยื่นเดี่ยวๆไหม
อืม
ชาวบ้านก็แหมยื่นเดี่ยวๆมันไม่เด่น
ครับ
เขาเลยก็เรียกจะรวมพลังกันไปยื่นกับท่านผู้ว่าทีเดียวให้เป็นข่าวนะเพื่อให้งานนี้จะได้ถูกขับดันได้เพราะฉะนั้นงานนี้ระดับประเทศนะมันต้องออกเป็นพรกพรบออกเป็นกฎหมายอะครับ
อืมใช่ใช่
คือระดับประเทศเพราะฉะนั้นระดับประเทศก็โอเคผ่านที่ผมผมสำนักนายกประจำสำนักเลขาก็จะนำเรื่องนี้ไปยื่นให้ที่เกี่ยวกับรัฐบาลแต่ไม่จำเป็นจริงๆนะพึ่งพากันเองก่อนนะเราจะไม่ให้มันคุณไปนั่งขอสสไม่เอานะ
ครับ ครับ อืม แต่ในรูปแบบในการที่จะต้องกระทบกับตัวบทหรือกฎหมายเนี่ยนะก็มันก็ต้อง
อ่าไม่เอานะฮะ
ยื่นไปทางราชการหรือรัฐบาลอยู่แล้วนะฮะ
อ่ามีภาพให้ดูฮะสนุกสนุกนะฮะเดี๋ยวหาผมอู้
<laughs>
นะนี่ชาวบ้านเกือบร้อยคนนะนะมาร่วมสภากัน
ครับ แหมที่ดินทำกินนะทุกที่เนาะแต่ไม่ใช่สปกนะไม่ใช่นะ
โอ้โหนี่ผมจะพูดเรื่องสภาอย่างเดียวหมดเวลาไหมเนี่ยเอาแบ่งไปพูดพรุ่งนี้บ้างดีกว่านะฮะ
<laughs> สปกรัฐบาลนี้ไม่เกี่ยว ครับ ได้ไม่เป็นไรคุณโด่งผมคิดว่าเนี่ยมันเป็น
นะฮะ
กิจกรรมที่น่าจะต้องส่งเสริมอะผมอยากจะให้ลงรายละเอียดด้วยซ้ำครับ
เอา งั้นเดี๋ยวประกาศอันนี้อันนี้หน่อยนะฮะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วไปที่จังหวัด อุตรดิตถ์เพราะผมไปแพร่
ครับ
ขณะนี้เราเราจะขยาย
อ๋อ
อ๋อ
ขยายตัวไปที่แพร่และอุตรดิตถ์นะมันติด
ขากลับมาผ่าน
ครับ
มันใกล้เคียงกัน
จังหวัดอุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์
อืม
ปรากฏว่าไปฮะไปเจอแกนนำที่นั่น
ครับ
เขาขายทุเรียนคุณ
เออเขาสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดคุยเหมือนกันครับ
ทุเรียน สารพูดไปแล้ว ส่งมาให้ตนบแล้ว
ผมบอกไปแล้ว
นะฮะทุเรียนที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นทุเรียนที่หายาก
อืม
ได้ยินชื่อแต่ไม่มีกิน <laughs> ไม่ใช่
ทุเรียนหาย
หายากจริงฮะเขาเรียกทุเรียนหลงลับแล
หลงลับแล
อ๋อผมนึกว่าทุเรียนมันหายหายาก
ทางซ้ายนี่หลงลับแลทางขวาเอ้ยทางทางขวาของผมนะที่ที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะฮะเขาเรียกหลงลับแลทางซ้ายเนี่ยเขาเรียกหลินลับแล
อืม ครับ
เฮ้ยยังไงฮะ คือทางซ้ายคุณอะขวาผมเอาละช่างมันนะมันมีสองลูก
ครับ
ลูกหนึ่งหลงลับแลลูกหนึ่งหลินลับแล
ครับ
หลงลับแลนี่ราคาขายที่ผมสอบถามในเดือนที่พีคๆเนี่ยแปดร้อยบาทนะฮะต่อลูกต่อลูกฮะลูกละกิโลฮะ
ต่อต่อลูก อ๋อประมาณน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม
ส่วนหลินลับแลนี่เล่นก็ไปเป็นพันนะฮะ
อืม
เสร็จแล้วเราไปตรงนั้นนะพี่น้องเราประมาณห้าสิบกว่าคนครัวเรือนที่ทำทุเรียนอยู่มีสินค้าทุเรียนจำนวนมากผมก็มีนโยบายเอาละครับกระจายสินค้าคนเสื้อแดงให้มาช่วยคนเสื้อแดงวันนี้สิทธิพิเศษของท่านสำหรับคนเสื้อแดงเท่านั้นสามารถซื้อหลงลับแลหลินลับแลได้แล้ว
ครับครับ อืม
นะฮะ
ในราคา
เขาขายเลยที่หน้าไซต์อุตรดิตถ์นี่นะจัดงานกันอยู่สามร้อยห้าสิบบาท
จากเท่าไหร่ฮะเมื่อกี้บอก
คุณ
แปดร้อย
แปดร้อยฮะ
แปดร้อยขายครับ
อ่าแต่ว่าตอนนี้ผมเอามาให้คุณถึงกรุงเทพเนี่ยคุณบวกค่ารถผมนิดนึงก็เป็นสี่ร้อยบาท
อื ม ครับ
ลดมาเพราะวันนั้นนบประกาศสี่ร้อยห้าสิบใช่ไหมฮะ
ครับ
ปรากฏว่าเฮ้ยไม่จำเป็น
ครับ
เราค้าขายไม่ใช่จะเอากำไรเยอะแยะเอาให้พออยู่ได้เอาที่แบบเราพี่น้องก็ได้กินราคาถูก
อืม
ผมก็มีส่วนหนึ่งของของค่าเดินทางพอแล้วก็ลดราคาลงมาอีกให้เหลือสี่ร้อย
ครับ ครับ
สำหรับสี่ร้อยบาทหลงลับแลนะฮะหลินลับแลเนี่ยเหลือหกร้อย
โอ้โหเป็นพันนะนะ
แม่เจ้า นะฮะ ก็ก็เอา
ทุเรียนอะไร
นะเอาอร่อยมากผมบอกแล้วผมกินแล้ว
ดูหน้าผม
จริง
เคืองแล้วเนี่ยบอกว่ายิ่งอร่อยบอกว่าอร่อย
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของมันยังไม่ลงมา
<laughs> เอา
เขาจะจัดส่งกันลงมาแล้วพี่น้องเราช่วยกันนะขนส่งกันลงมาที่นครสวรรค์แล้วเดี๋ยวผมก็ต้องขึ้นไปรับจากนครสวรรค์อีกทีนึง
ครับ ครับ
ขณะนี้ยอดสั่งอยู่ที่สามสิบลูก
หมายถึงต้องออเดอร์ไว้ก่อนนะสั่งไว้ก่อนถึงจะได้นะ
ใช่ใช่ถ้าถ้าคุณไม่สั่ง
โอ้ครับสั่งไปที่ไหนฮะคุณโด่งยังไง
ไม่มีนะ ก็หมายเลขโทรศัพท์เนี่ยนะฮะ
น้ำดื่มป่ะฮะ
เอา น้ำดื่มก็ได้ครับ
น้ำดื่มนี่จะดีแล้วค่ะ
เอาอีกทีนะโค้ชเลยทั้งหมดทั้งเรื่องสภาทั้งเรื่องอะไรฮะเบอร์น้ำดื่มมิสดีเนี่ยครับ
ครับ อืม
นะครับ นี่ขึ้นมาแล้ว
อ่าเนี่ยนะฮะเบอร์เนี้ยฮะ
นะเบอร์นี้เลยแล้วโทรโทรไปนะถามเรื่องทุเรียน
อืม
ถ้าเขาไม่รู้เรื่องอะไรก็บอกให้ให้โทรหาพี่โด่งเขาจะให้เบอร์พี่โด่งมานะคุณก็โทรแล้วก็เดี๋ยวผมจะรับแล้วก็จดชื่อคุณไว้คุณเอากี่ลูกกี่ลูก
ครับ เออ
ทุเรียนจะมาส่งวันอังคารนะครับเพราะนั้นคุณสั่งซะภายในวันวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนี่ยจบแล้ว
ครับ
ถ้าไม่สั่งก็ไม่มีนะมีแค่นั้น
คือจะขนมาเท่าที่สั่งหรือเปล่าฮะ
เท่าที่สั่งครับเท่าที่สั่งจริงๆนะเพราะเดี๋ยวรถมันจะลงมาวันอังคาร
โอ้ ครับ แล้วจะส่งต่อถึงผู้ซื้อได้ไงฮะ
วันพุธนะ ผมจะโทรหาครับคุณอยู่ไหนผมจะไปถึงบ้านเลย
อืม
ไปเองด้วยบอกให้ ไปเองฮะไม่มีลูกน้องไปไหมไปช่วยพี่ไหมไปช่วยส่งไหม
ไอตอนส่งเองนี่นะ
เฮ้ย
เหรอ
ผมไม่กิน
ไปหน่อยนะเดี๋ยวให้ทุเรียนลุง
ไม่เอา เอาไป
นะไปไม่ค่อยงกเลยนะชีวิตนะครับนี่ก็เป็นสินค้าของพี่น้องนะครับเนี่ยหลงเนี่ยนี่ภายในของมันนะฮะ
ฮะ ครับ แม่
นี่นะฮะลูกมัน
ได้ยินชื่อมานานนะเพิ่งเห็นนี่แหละแต่ว่าจะได้ชิมหรือว่ามีบุญแล้วตอนนี้ต้องใช้บุญวาสนาแล้ว
อ่าแล้วเอ้ยจริงๆมันมันมันไอ้นี่จริงๆฮะ มันมันไอ้มันรสชาติมันเยี่ยมจริงๆฮะ
ครับ
นะฮะอ้าวก็
จบกันไปกับเรื่องทุเรียนนะต่อมาเป็นเรื่องของ
ยังยังไม่หมดอีกฮะเรื่องสภาชาวบ้าน
เอาอีกหน่อยนึง
ไม่น่าหายนะไม่น่าหายนะ
เอาเอาพรุ่งนี้ต่อไหมผมว่าผมคุยเรื่องสภาเยอะไปแล้วเนี่ยชาวบ้านอยากรู้ไหม
อืมพรุ่งนี้มั้งพรุ่งนี้มั้งครับครับ
อ่ะพรุ่งนี้บ้างดีกว่านะฮะเอาเป็นว่าเข้าเนื้อข่าวที่บางทีน่าสนใจ
ครับ ห้าหรือสิบห้าที่หมดเวลา
มี ยัง นะยังอีกเบรกไม่ใช่เหรอ
อ่ะ ได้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 เบรกต่อไปอีกเบรกนึง
ได้เบรกต่อไปเบรกหนึ่ง
อ่าเอาเบรกก่อนฮะเดี๋ยวกลับเข้ามาผมชมเนื้อหาเรื่องการบ้านการเมืองในช่วงนี้ฮะ
ครับ
เอาเข้าเข้า
กวางปากหาความคุณช่วงนี้ฮะ
เข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องเลย
เข้าเลย
นะฮะเอาอีกภาพหนึ่งสุดท้ายสภา
บุ๊
ครับ
ชาวบ้านนะฮะ
อืม
สัปดาห์ที่แล้วส่วนหนึ่งคือตอนต้นสัปดาห์วันที่สามเนี่ยผมหายไปผมไปที่อุบลราชธานี
ครับ
มีการประชุมนี่คือแกนนำที่ทางภาคอีสานเขาเรียกว่าแกนนำหมาป่า คือเป็นแกนนำที่เป็นแดงอิสระเนี่ยเขาเรียกหมาป่าเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อเหรอฮะ
อ้าวหมาป่ามันมี
อ๋อฮะมันอยู่อิสระของมันครับ
เป็นแคมเปญฮะ หมาป่าเป็นสัตว์ที่มีอิสระหมาป่าไม่มีเจ้าของนะฮะ
ไม่ขึ้นกับใคร
ไม่ขึ้นกับใครฮะเป็นหมาป่าคือฝูงเนี่ยเป็นหลัก
ครับ
นะฮะ ลักษณะคุณสมบัติหมาป่าเนี่ยเราพิคิดพิจารณาแล้วเนี่ยปรากฏว่าเป็นคุณสมบัติของ สัญลักษณ์ของการเป็นอยู่อย่างประชาธิปไตยครับ
อืม
สามข้อหมาป่ามีเสรีภาพนะฮะคือไม่พึ่งใครไม่กลัวใคร
ครับ
สองหมาป่ามีความสามัคคีฮะเวลาล่าล่าเป็นฝูง
ครับ
สามหมาป่ามีความเสมอภาคครับเพราะทั้งฝูงเป็นหมาหมดไม่มีคนนะแต่ถ้าหมาบ้านเนี่ยมันมีเจ้าของใช่ไหม
เออ ใช่
คนน่ะเป็นจ่าฝูงมันไม่เสมอภาคอันนี้หมาเท่ากันแล้วจ่าฝูงเนี่ยอยู่ที่ความสามารถไม่ใช่เส้นสายไม่ใช่เลียกันแล้วจะได้เป็น
ครับ ครับ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เรียกเรียกพวกเราว่าฝูงหมาป่า
อ๋อ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นนี่หมาป่าอุบลราชธานีฮะ
ครับ
แกนนำทั้งหลายมานั่งกันอยู่ตรงนี้ตัวแทนและผมก็คุยเรื่องสภาชาวบ้านไปให้กระจายไปจัดตั้งในกลุ่มคุณในจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็จังหวัดอื่นๆนะฮะที่ใกล้เคียงกันยี่สิบจังหวัดนะฮะ
ครับ ยี่สิบจังหวัดอีสาน
ปลูกลงไปแล้วฮะเมล็ดพันธุ์ของประชาธิปไตยในกำมือท่าน
ครับ
ประชาธิปไตยในกำมือคืออะไรฮะ ไม่ต้องไปขอใครมันอยู่ที่มือท่านเอาตัดมาผมมาได้
อืม
<laughs> มันอยู่ที่มือท่านนี่
ครับ
ท่านทำเลย
เออ
ท่านไม่ต้องไปเอ้ยประชาธิปไตยอยู่สนามหลวงเหรอประชาธิปไตยอยู่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเหรออยู่ในกำมือท่านอยากเป็นประชาธิปไตยท่านก็เปลี่ยนคนรอบข้างเปลี่ยนระบบสังคมของท่านให้เป็นประชาธิปไตยด้วยหลักการสามัคคีเสรีเสมอภาคจบ
ครับ
พอเป็นก็ทันทีเลยใช่ไหม
ครับ
นะพอสังคมเป็นประชาธิปไตยแล้วคุณไม่ต้องห่วงฮะการเมืองมันเป็นเองเพราะฉะนั้นตอนนี้อยากได้ประชาธิปไตยลุกขึ้นทำไม่ใช่มานั่งร้องขอครับทำแบบนี้ครับรวมกลุ่มกันครับ
เขา ครับเข้าใจแล้วนะครับลุงเสงฮะวันนั้นลุงเสงอยู่ที่บ้านถามผมว่าประชาธิปไตยคืออะไร
ครับ ลุงเสง ครับ
วันนั้นลุงเสงเข้าห้องน้ำ
ครับ
เข้าห้องน้ำอยู่
อืม
กำลังยืนฉี่
ครับ เอาละคุณจะเล่ามุกนี้ผมรู้
ขึ้นมา แม่ผมโอ้
คุณก็เอามามุกซึกแคมเปญผมเสียหมด
ตัดผมเสียเลย
คือเขามีคนเล่าให้ฟังแล้วไปใช้ก็ใช้ไม่ไม่หาเดี๋ยว
ครับ
ไม่ทันเอาไม่เอาแล้วไปแล้ว
พี่เล่าไหม เออนะเอา
ครับ
ปรากฏว่านั่นแหละครับเพราะนั้นผมก็แนะนำว่าท่านผู้ชมอยากได้ประชาธิปไตยวันนี้เนี่ยอย่ามัวแต่นั่งดูสามแยกปากแมวนะครับท่านก็เห็นแล้วว่ารวมตัวนี้ผมต้องไปต่างจังหวัดเพราะกรุงเทพเขาไม่รวมกันนี่ไง คุณเอาสิครับไม่จำเป็นว่าเป็นหมู่บ้านคุณเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างคุณเป็นใครก็แล้วแต่ที่นั่งดูสามแยกปากแมวอยู่ทางบ้านแล้วมีพรรคพวกสักยี่สิบสี่ห้าคนเป็นรวมสักห้าสิบคนหรือไม่
ครับ
คุณก็โทรมาเบอร์น้ำดื่มเอสดีเชิญผมไปพูดก่อนใกล้ๆเนี่ยกรุงเทพผมไปสะดวกนี่ผมต้องไปนู่นนี่นู่นค่าเครื่องบินเท่าไหร่
ไปแพร่ไปอุบลเนาะ
ค่ารถเท่าไหร่พวกคุณนี่อยู่กรุงเทพแท้ๆคุณรวมสิครับแล้วเอาผมไปพูดให้ฟังผมจะบอกว่าการจัดตั้งสภาเป็นยังไง
อ่า ครับ
แล้วคุณจะพึ่งพาตัวเองนะ
ค่ารถถูกด้วยนะ
เออไปได้เลย
จ่ายแค่เจ็ดบาทพอเลยค่ารถเมล์ไปถึงเลย
ถึงเลยค่ารถเมล์ไปถึงเลยนะแล้วผมจะพูดให้ฟังว่า แล้วมันจะพึ่งพาตัวเองได้ยังไง จริงๆคุณพอคนมันรวมตัวกันนะครับเงินเรื่องเล็กกับคนเนี่ยนะครับเงินทั้งนั้นแหละแต่ละคนเนี่ยมันสำคัญกว่าเงินพอ
ครับ
กำไรเป็นคนครับกำไรเป็นคน
รวมกันแล้ว ช่วยกันช่วยกันปั๊บมันแก้ปัญหาได้แล้วที่สำคัญคือมันพึ่งพาตัวเองนี่แหละครับแน่นอนใช่ไหมของคนอื่น
ใช่ครับ ลำบาก
รอไปเถอะ
เหนื่อย
ทีนี้มันอยู่ในมือคุณผมบอกแล้วไงประชาธิปไตยอยู่ในกำมือไม่ใช่นิทานที่คุณเล่าเอา ทีนี้เอาเข้าเนื้อหาว่าเมื่อวานนี้มีเรื่องที่น่าเป็นห่วงวันนี้ขอพูดเรื่องแนวทางการต่อสู้ทั้งหมดเลยได้ไหม
อ่าเชิญครับเชิญครับ
วันนี้ผมพูดมาตั้งแต่ต้นรายการแล้วมาถึงตรงนี้นะฮะ
ครับ
ครับ
มาถึงอันนี้มีเหตุการณ์เมื่อวานนะฮะมีคลิปอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูกันหน่อย คลิปเมื่อวานเป็นเหตุการณ์ของแดงที่เชียงใหม่ใช่ไหมคุณผู้ครับครับ
ที่เชียงใหม่ครับมีเหตุการณ์อย่างหนึ่งก็คือกลุ่มหน้ากากขาวนะฮะทำรวมตัวทำกิจกรรม
ถ้าคลิปมาแล้วปล่อยได้เลยฮะ
นะฮะกลุ่มหน้ากากขาวที่จังหวัดเชียงใหม่ครับได้รวมตัวนัดทำกิจกรรมเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อต่อต้านระบบทักษิณเขาว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็จะมีมวลชนคนแสดงกลุ่มคนรักเชียงใหม่นะครับหลายคนเลยล่ะนะครับก็มีเหตุปะทะกันมีเหตุปะทะปะทังกันนะครับกระอะไรนะฮะกระทบกระแทกกันนะฮะก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะฮะ
ครับ
ในในงานนี้นะครับกลุ่ม